ชูวิทย์กมลวิศิษฎ์นะครับรัฐบาลไม่ผิดพลาดไม่ล่าช้าไม่ติดขัดรัฐบาลประสานเสียงบอกไม่ผิดคุยรู้เรื่องหมดประสานงานเรียบร้อยแจ้งชาวบ้านให้อพยพแล้วแต่ไม่ทำเองนายกบอกจะอยู่หาดใหญ่จนกว่าน้ำจะลดแต่อีกไม่กี่ชั่วโมงบอกจะไปจะมา เอา อนุทินปากไวเสมอพูดก่อนคิดท่าทีจึงกลับไปกลับมาท่าน แทนที่จะตั้งใจทำงานแก้ไขสถานการณ์เพราะเอาจริงๆชาวบ้านไม่ได้คิดว่ารัฐบาลจะทำได้ดีอยู่แล้วบางคนในรัฐบาลโยนให้ท้องถิ่นบอกได้งบประมาณไปมากแล้วไม่กล้าเผชิญความจริงแล้วยังไปโทษประชาชนกับท้องถิ่นแทนงานนี้เกิน ท้องถิ่นจะรับไหวนะฮะและไม่ใช่เวลามาโยนบาปกันนะฮะถึงเวลาต้องมาแก้ไขสถานการณ์นะครับยามวิกฤตคือบทพิสูจน์ภาวะผู้นำนายกอนุทินนั่งควบรัฐมนตรีมหาดไทยมีหน้าที่ดูแลทุกสุขของประชาชนแต่เมื่อโดนกดดันจากวิกฤตแทนที่จะควบคุมอารมณ์ดันกลับไปกลับมาคำสั่งก็ออกมารัวๆแต่งตั้งคนทำงานซ้อนกันทั้งธรรมนัสผบ.สส.ปลัดมหาดไทยผู้ว่านะครับปากก็บอกว่าประสานงานกันตลอดแต่ที่จริงยังไม่รู้ว่าใครอยู่ไหนทั้งที่นายกหนูนะฮะนั่งควบรัฐมนตรีมหาดไทยมีหน้าที่โดยตรง แต่ไม่ยอมเป็นผู้บัญชาการสถานการณ์ด้วยตนเองกลับไปแต่งตั้งคนอื่นออกหน้าแทนอย่างเดียวที่เห็นชัดเจนคือภาพซ้ำซากโบราณโบราณลงพื้นที่แจกของทำท่าตรวจน้ำท่วมผัดข้าวโชว์นักข่าวแล้วยืนยันว่ารัฐบาลไม่ได้ผิดพลาดไม่ได้ล่าช้าไม่ติดขัดส่วนทางกับความรู้สึกของประชาชนส่วนโฆษกรัฐบาลบอกมีคนตายแค่ 6-7 ศพจนเปิ้ลนาคอนออกมาทุยอะไรประมาณนี้นะครับหากเป็นรัฐบาลที่จริงใจต้องกล้ายอมรับเสียงสะท้อนจากประชาชนเหมือนประเทศญี่ปุ่นก้มหัวขอโทษยอมรับผิดไม่ใช่ยังทำตัวเหมือนว่าถูกใส่ร้ายประชาชนไม่เข้าใจคิดไปเองในเมื่ออาสามาทำหน้าที่เพื่อบ้านเมืองแต่ยอมรับความจริงไม่ได้ทนเสียงวิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้นะฮะ <coughs> ทนเสียงวิพากษ์วิจารณ์ไม่เป็นนะประชาชนก็ดูเอาไว้เถิดว่าใครเป็นใครนะครับรัฐบาลไม่ผิดพลาดไม่ล่าช้าอันนี้เป็นข้อมูลจาก ชูวิทย์กมลวิศิษฎ์นะฮะ เนาะคุณชูวิทย์นี่ก็วิเคราะห์ดีนะ ตลอดเลย